สวัสดีจ้า สบายดี มื้อนี้พี่TIK'Sสิพาพี่น้องมาแต่งคัพเค้กใหญ่ค่ะ มาเบิ่งกันเลยจ้า เขาเอิ้นว่าจัมโบ้คัพเค้กค่ะพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องสามารถนำไปแต่งอ่าแบบว่าเป็นแบบของคัพเค้กน้อยก็ได้เนาะจ้ะเนาะ แบบว่าแต่งตามก็ได้ แต่พี่TIK'Sบ่อยากแต่งอันคัพเค้กน้อย เพราะว่าคัพเค้กน้อยอยู่นี่พี่TIK'Sสิบ่ค่อยแต่งค่ะพี่น้องมันเสียเวลา ก็เลยเอาอันตัวใหญ่มาแต่งให้เบิ่ง แต่พี่น้องก็เอาอันสามารถนำไปดัดแปลงใส่กับอันน้อยของพี่น้องก็ได้นะจ๊ะเนาะ พี่TIK'Sก็ลงบัตเตอร์ครีมสีขาวนะจ๊ะ บัตเตอร์ครีม หลังจากนั้นพี่TIK'Sจะใส่อ่ะ มาร์ชเมลโล่ค่ะพี่น้อง อัน อัน อันใหญ่เนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นพี่TIK'Sจะใส่สีดำเนาะจ้ะพี่น้อง อ่า พี่TIK'Sจะบีบสีดำมาทำเป็นแขนของพี่น้อง ทำเป็นแขนจ้า พี่TIK'Sจะเฮ็ด snowman จ้า snowman มันสามารถเฮ็ดได้หลายแบบนะคะพี่น้อง พี่TIK'Sก็ดีไซน์ไปให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้จ้า ง่ายๆบ่ค่ะ อัน อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะจ้ะง่ายๆ อ่ะต่อไปค่ะแบบที่สอง พี่TIK'Sสิพาพี่น้องเฮ็ดจากเจ็ดอันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเจ็ดอันจ้ะ เจ็ดแปดอันนี้ละพี่น้อง <laughs> ประมาณเจ็ดแปดอัน พี่TIK'Sจะใส่อ่ะคัพเค้กอ่ะวานิลลาคือเก่าค่ะพี่น้อง แล้วก็ลงอ่ะบัตเตอร์ครีมเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นก็เกลี่ยเนาะค่ะพี่น้อง เกลี่ยให้อ่าบัตเตอร์ครีมมันเรียบๆมนๆจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ใส่อ่ามาร์ชเมลโล่อ่าเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบเก่าค่ะพี่น้อง เพียงแต่ว่าพี่TIK'Sสิเพิ่มเติมบางอย่าง อันนี้พี่TIK'Sจะใส่สีฟ้าเนาะจ้ะเนาะ ทำตาพี่น้อง ใส่สีดำทำตา ตัวนี้นะพี่TIK'Sจะเอาแบบว่าเฮ็ดปาก พี่TIK'Sจะเฮ็ดเป็นจุดค่ะพี่น้อง แล้วก็วาดเป็นแขนจ้า เป็นไอเดียง่ายๆค่ะ เด็กน้อยมักค่ะพี่น้อง พี่น้องสามารถทำตามได้เลยจ้า หลังจากนั้นก็ใส่สีส้มเนาะค่ะเนาะ บีบทำเป็นดังค่ะพี่น้อง พี่TIK'Sจะใส่สีฟ้าเนาะค่ะพี่น้อง บีบ อ่า เฮ็ดเป็นสโนว์เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะพี่TIK'Sทำวิดีโอหลายๆค่ะ อย่างมันมือเลยค่ะพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ใส่สีแดงเนาะค่ะพี่น้องมาบีบ พี่TIK'Sจะทำเป็น อ่า ทำเป็นหมวกค่ะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ด อ่า จุกหมวกจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็บีบเฮ็ดเป็น อ่า ขอบหมวกค่ะพี่น้องด้วยสีขาว ตัวนี้เนี่ยพี่TIK'Sขายอยู่ อ่า สามเหรียญค่ะพี่น้อง ก็พี่น้องก็คูณไปคูณสามสิบบาทเนาะค่ะเนาะ ก็ประมาณเก้าสิบบาท หลังจากนั้นเฮ็ดขอบค่ะพี่น้อง เป็นได้ค่ะ น่ารักบ่จ้าอ่ะต่อไปเนาะค่ะ เป็นแบบที่สามเนาะค่ะพี่น้อง แบบที่สามพี่ติ๊กก็เริ่มหลงแล้ว พี่ติ๊กจะใส่อ่าบัตเตอร์ครีมคือเก่าค่ะพี่น้อง บัตเตอร์ครีมกับอ่าอ่าคัพเค้กวานิลลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่ติ๊กจะใส่อ่าช็อกโกแลตเนาะจ้ะเนาะ ใส่หัวดาวน้อยค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็บีบสีเขียวค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องบีบขึ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บีบขึ้นหาอะไรหาเจ้าของ จ้า พี่ติ๊กจะเฮ็ดเป็นต้นสนเนาะจ้ะเนาะ บีบดึงอ่าเข้าหาเจ้าของเนาะจ้ะ หลังจากนั้นพี่ติ๊กก็ใส่สีเขียวค่ะพี่น้อง อันนี้จะเฮ็ดเป็นคือกับเป็นพวกสายไฟสายอั่นพวกที่เขาเจ้าประดับอ่านำถนนหนทางนะคะพี่น้อง ที่ว่าสายไฟเอ่อสายไฟเอ่อกระพริบเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นพี่ติ๊กก็เอาเม็ดลูกอมค่ะของอ่า M M and M เนาะค่ะเนาะ M and M นะคะที่เขาเอิ้นล่ะค่ะพี่น้อง อันสีมันบ่ค่อยหลากหลายปานใดค่ะพี่น้อง อันพี่ติ๊กอันเอาอันเอาอันเก่าเนาะค่ะนะที่มาแบบว่าพี่ติ๊กมันเหลือจากอ่าวันอ่าวันฮาโลวีนค่ะพี่น้อง พี่ติ๊กบ่อยากอันบ่อยากเอาถิ้มนะคะพี่ติ๊กก็เลยเอามาใส่นี่จ้าตกแต่งด้วยสีแดงแล้วก็ตกแต่งด้วยสีขาวด้านขอบด้านล่างเนาะค่ะง่ายๆค่ะพี่น้อง นี่จ้าเสร็จแล้วจ้าพี่น้องโรยสปริงเคิลต่อไปจ้า แบบที่สี่เนาะค่ะเนาะแบบที่สี่พี่จะใส่อ่าช็อกโกแลตเนาะค่ะจะทำเป็นอันอ่าเป็นเอ่อเป็นวงกลมพี่น้องพี่ติ๊กจะเฮ็ดเป็นคือกับอ่าเขาเอิ้นว่าอิหยังพี่ติ๊กเว้าบ่ถูกคือแบบคือกับเป็นพวงดอกไม้นี่ไหมค่ะตอนเว้าวิดีโอเนี่ยคิดบ่ออกเดะค่ะบัดยามเซาเว้าแล้วค่อย อั่น ค่อยคิดออกว่าว่ามันเอิ้นชื่อว่าอิหยังแต่ส่วนมากอะก็คือว่าวันคริสต์มาสเขาต้องมีแบบนี้จ้าคือว่าเฮ็ดเป็นคือกับพวงอันนี้นะจ้าแล้วบัดนี้เขาเจ้าก็จะเอาไปห้อยไว้หน้าประตูเนาะจ้าเนาะพี่ติ๊กจะบีบให้เป็นดอกคริสต์มาสเนาะจ้าเนาะใส่สีแดงบีบให้เป็นดอกคริสต์มาส ส่วนมากอะโทนสีเนาะค่ะเนาะพี่น้องโทนสีเอ่อของคริสต์มาสก็คือว่าสีเขียวเนาะค่ะเนาะสีเขียวสีแดงเนาะค่ะพี่น้องสีเขียวสีแดงสีขาวจ้ะ พี่น้องสามารถแต่งตามได้เลยจ้าเอาไว้ขายปีใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะไว้ขายเอ่อ ปีใหม่หรือคริสต์มาสเนาะค่ะพี่น้องอาจจะได้ขายดีได้จ้ะพี่ติ๊กว่า เฮ็ดเป็นคัพเค้กน้อยๆวางขายตลาดนัดก็ได้เนาะจ้ะเนาะแต่งมันน่ารักน่ารักจักหน่อยให้เข้ากับเทศกาล นี่พี่ติ๊กจะเฮ็ดเป็นหมากสนค่ะพี่น้อง พี่ติ๊กจะใส่ไม้เนาะค่ะเนาะแบบว่าบีบจากไม้พี่น้อง ไม้ตัวนี้เป็นไม้เสียบแอปเปิลมันจะอันใหญ่หน่อยจักหน่อยพี่ติ๊กก็เอามา ทำเนาะค่ะเนาะ ทำเป็นดอกสน หลังจากนั้นก็ใส่สีแดงเนาะค่ะพี่น้องมาทำเป็นโบพี่น้องคือผูกเป็นโบเนี่ยจ้ะ แล้วพี่ติ๊กก็จะเอาเม็ดอ่ะ อันนี้มาวางให้มันสวยงามหลังจากนั้นเนาะจ้ะก็อันต่อไปค่ะพี่น้องอันที่ห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทำแบบเก่าจ้า พี่ติ๊กต้องใส่อ่าอันนี้ด้วยค่ะพี่น้องถ้าเกิดใส่สเคปเปอร์มันสิบ่เรียบพี่ติ๊กต้องใส่อันพลาสติกเพราะพลาสติกมันสามารถโค้งได้เนาะจ้ะเนาะ อันที่ห้าเนี่ยพี่ติ๊กจะใส่ อ่าสีแดงเนาะค่ะพี่น้องเนาะพี่ติ๊กจะมาทำเป็นหมวก หมวกอีหยังเนาะเนี่ยค่ะพี่น้องแต่ว่าเบิ่งเด้อจ้ะ ลงสีขาวแล้วก็ลงสีแดงทับเนาะจ้ะเนาะ หลังจากนั้นก็ใส่สีขาวทำเป็นขอบเนาะจ้ะเนาะแล้วก็บีบหัวจุกค่ะพี่น้องเป็นมันก็คือว่ามันเป็นหมวกนั่นเองเนาะค่ะเนาะก็คือว่าเป็นหมวกซันตาคลอสจ้าพี่น้องจ้า จ้าทำเข้าทำหนวดทำคิ้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ซันตาคลอสปากแดงเลยจ้า เฮ็ดให้เราปากแดงก่อนน่ารักน่ารักเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า ง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้ออันนี้พี่ติ๊กเฮ็ดเนี่ยก็พี่ติ๊กก็ขายไว้ในตู้เอ่อตู้เค้กเนาะค่ะเนาะต่อไปจ้าแบบที่หกค่ะพี่น้องแบบที่หกเนี่ยง่ายๆนะจ๊ะเนาะก็คือว่าบีบม้วนขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นพี่ติ๊กก็ใส่สีดำเนาะจ้ะม้วน เฮ็ดเป็นเส้นม้วนลงเนาะจ้ะเนาะ อ่าคัพเค้กตัวนี้คือว่าจะเฮ็ดเป็นคือกับอ่าไฟนะคะไฟประดับค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาเม็ดลูกอมมาประดับเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องสามารถใส่ได้หลายสีเด้อจ้าเด้อแต่ว่าพี่ติ๊กเอาพี่ติ๊กมี สามสี่ สีนึงมันเป็นอันลูกอมอันเก่านะคะพี่ติ๊กอยากใส่ให้มันเบิด ก่อนมันจะหมดอายุเนาะค่ะเนาะคือว่าเราต้องเอามาใส่ให้มันหมด <laughs> พี่ติ๊กบ่อยากทิ้งก็แล้วก็โรยสปริงเกิลคริสต์มาสเนาะจ้ะเนาะหลังจากนั้นพี่ติ๊กก็เอาไข่มุกสีทองมาประดับอีกจักหน่อยจ้า นี่จ้า เสร็จแล้วต่อไปจ้าพี่น้องจ้า อันนี้จะบีบทำเป็นสีเขียวจ้าบัดนี้ อันนี้จะเฮ็ดเป็นต้นอ่าต้นคริสต์มาสใหญ่ค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็บีบด้วยสีแดงเนาะค่ะเนาะ ตกแต่งด้วยสีแดง แล้วพี่TIK'Sก็เอาไข่มุกสีทองมาประดับอีกครั้งหนึ่งจ้า ถ้าเกิดเรามีของแบบว่าของเอของแต่งหลายมันแฮ่งงามเดะค่ะพี่น้อง แต่ว่าพี่TIK'Sก็บ่สามารถใส่ได้หลายเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า อ่า ลูกค้าแบบว่าเราเราบ่ได้ชาร์จเพิ่นนะค่ะเนาะ ถ้าเกิดเราใส่ให้เพิ่นหลายหลายจั่งซี้ครั้งต่อไปเพิ่นก็ยามเดะ <laughs> เห็นเราใส่น้อยก็สิบ่บ่อยากซื้อนะค่ะ สิเป็นจั่งซั้น อันสีเขียวนี่พี่TIK'Sเฮ็ดเฮ็ดไว้สามอันค่ะพี่น้อง พี่TIK'Sก็เลยเอาพี่TIK'Sก็เลยเฮ็ดโชว์แบบว่าบีบให้เบิ่งแค่อันเดียว พี่TIK'Sจะมาแต่งให้เบิ่งทั้งสามอันเนาะ อันแรกน่ะพี่TIK'S อั่นแต่งคือว่าบีบด้วยสีแดงเฮ็ดเป็นจุดสีแดง สองอันข้างหน้านี่คือว่าพี่TIK'Sแค่บีบเป็นสีเขียวเนาะจ้ะเนาะ แล้วพี่TIK'Sก็โรยอ่า sprinkle เนาะค่ะพี่น้อง แค่นั้นจ้ะ แล้วก็ทำเป็นโบเนาะจ้ะเนาะ เป็นโบสีแดง ติดด้วยไข่มุกสีทองจ้ะพี่น้อง ง่ายๆนะจ้ะ นี่จ้า เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะที่รับชมวิดีโอของพี่TIK'Sง่ายบ่ค่ะ